อ่ะพร้อมแล้ว เสียงเพลงจะดังไปไหมสำหรับ ผมว่ามันน่าจะดังไปนะ เดี๋ยวไปเบานิดนึง <coughs> อ้าวเมียตื่น แล้วทีนี้จะอัดคลิป จะแสดงออกได้ไหมนี่ เขินซะมั่ง ก็เอา <laughs> ยืนพ่อว่อแพ่แว่อยู่หัวกระไดบ้านนู่นน่ะ โอ้ ลงมาจากเทิงเฮียนกับมายืนค้ำแอลใส่กัน <laughs> หาลากมึงเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง จะมาพูดเรื่องอะไรดีนะวันเนี้ย เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ โควิด สิบเก้า เนาะ สำหรับผู้ที่อย่างเราเนี่ย เราเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อ ซึ่งเราเองก็ ผ่านพ้นตรงนั้นมาแล้วประมาณน่าจะเดือนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีเวลา มีเวลาก็จริงๆก็ไม่ได้มีเวลา ทุกคนมีเวลาหมดนะครับ แต่ว่าแต่ละวันคุณใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง วันนี้ผมก็พา ภรรยาเนาะ เมียนั่นแหละ ก็คือ ไปโรงพยาบาลพุทธโสธรมาตามที่หมอนัด เนื่องจากว่าคุณนายเขาก็กำลังตั้งท้องอยู่ ประมาณน่าจะ สี่เดือนเศษเนาะ ประมาณนั้น ก็ ช่วงนั้นก่อนหน้านี้ผมก็ เออ พ้นติดเชื้อมาแล้วเดือนหนึ่ง เพราะครบรอบหมอนัด ก็ ประกอบอาชีพขับแท็กซี่เนาะ จนแล้วจนรอดป้องกันอย่างดีนะครับ ระวังตัวทุกอย่าง สุดท้ายก็ไม่พ้น ก็อยากจะบอก พวกเราทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องโควิดไหนๆมันก็ มาจนถึง ขนาดนี้แล้ว ตั้งสติให้ดีครับ อย่าไปกลัว เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ย ยอดการเสียชีวิตมันก็มี ยอดของการ ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมันก็มีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสติ เพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะรับมือกับ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น ก็คือกลุ่มคนที่เขารักเรียนเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการแพทย์ทั่วโลกนะครับ ก็คือ อะไรนะ โควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่ง มีการอุบัติเกิดขึ้นมาใหม่จะด้วยการทดลองหรือว่าจากธรรมชาติก็แล้วแต่ ตรงนั้นก็ช่างมันในเมื่อเราไม่สามารถรู้ได้ ปัจจุบันก็คือใครที่ติดเชื้ออะไรพวกนี้มันไม่ใช่ว่าจะตายโดยเฉียบพลันทุกคนนะครับ นะฮะก็อย่าตกใจ พอรู้ว่าตัวเองติดหรือว่าเอ้ย สิ่งที่ฉันเป็นเนี่ยฉันเป็นโควิดไหมก็ไปตรวจตรวจพบ ถ้าว่ามันใช่ เราก็ไปรักษาตามระบบ แต่ว่า ไอ้ชนิดเนี้ยก็คือว่า มันก็เหมือนกับโรคอื่นอ่ะ ผมสังเกตดูนะโรคอื่นที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยสุดท้ายก็ นอนพักผ่อน อะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันมันพิเศษก็คือว่ามันต้องกักบริเวณ หรือกักตัว เพราะว่าเชื้อเนี่ย ถ้าเกิดมันไปเจอคนที่อ่อนแอมันก็จะลงปอดลงอะไรไปอย่างนั้นน่ะรวดเร็วอะไรนะฮะมันก็จำเป็นต้องไปกักบริเวณ ไม่ให้ที่ไม่ให้เชื้อเนี่ยมันมัน ไปไหนมาไหนกับเราเราก็อยู่กับที่ในบริเวณที่จำกัด นะครับเพื่อป้องกันแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อให้มันตาย ตายโดยตายในทั้งทั้งที่มันอยู่ในร่างกายของเราอะไรแบบนั้นนะครับที่ผมไป ไปรับการรักษามา ผมไปเชื้อผมไม่น่าจะเยอะไม่น่าจะรุนแรงนะครับแต่มันก็จำเป็นต้องกักตัว ไปอยู่ที่ เอ่อฉะเชิงเทรา โรงพยาบาลบ้านโพนะครับ แล้วก็ไปอยู่มาไม่ครบสิบสี่วันเชื้อมัน มีการถูกทำลายไปในระบบของการรักษา ก็กลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านเนี่ย ก็มากักตัวเพิ่มอีก ก็สรุปแล้วทั้งอยู่โรงพยาบาลอยู่บ้านรวมๆกันแล้ว อยู่ในเกณฑ์ ของการ รักษาตัวเนี่ยก็เดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็ พอครบ ครบกำหนดตามที่โรงพยาบาลเขาออกหนังสือ ทางคุณหมอออกหนังสือมาให้ ก็ก็จะมีอบต.มีเจ้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เรา ก็เป็นผู้รับทราบข้อมูลพวกนี้ด้วย แล้วเขาก็จะขี่รถขี่อะไรเนี่ยเข้ามาดูเราว่าเราอยู่บ้านไหมอะไรเงี้ยปฏิบัติตาม กฎเกณฑ์ที่ จะต้องปฏิบัติหรือเปล่าเกี่ยวกับโรคโรคภัยหรือว่า ไอ้ไวรัสตัวนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับเพื่อไม่ให้มันขยายวงกว้างได้เร็วถ้าเราดื้อเราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นผลเสียมันอาจจะไปติดเด็ก คนที่ยังไม่สมควรตายก็จะตายก่อนเวลา คนที่กลัวส่วนใหญ่นะครับดูแล้วน่าจะกลัวตายมากกว่า ไม่ต้องกลัวตายหรอกครับ เกิด แก่ เจ็บ ตาย สี่อย่างเนี่ย มันเป็นปัจจัยที่ทุกคนจะต้องได้พบเจอนะครับ ความตายเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเกิดมาอาศัยโลกใบนี้อยู่แค่ชั่วคราว มาหาประโยชน์จากนู่นนี่นั่นบนโลกใบนี้หาความสุขต่างๆนานา แล้วก็เราก็ต้องดับสูญไปตามกาลเวลา ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย นึกย้อนกลับไปนะ มนุษย์โบราณน่ะ คนโบราณน่ะ เขาอายุยืนกันนะครับ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาอยู่ใช้ชีวิตแบบว่าไปเรื่อยๆ โดยเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนผมมองว่ามันไปเรื่อยๆ แบบการอ้างอิงธรรมชาติ ไม่รีบร้อนจนเกินไป เนี่ยทุกคนมองว่าอยากจะเจริญ อยากจะเจริญ จริงๆมันก็มีความเจริญซ่อนอยู่นะฮะ แต่ว่าพวกคุณเจริญเติบโตเร็วเกินไปนะครับ คนโบราณน่ะอายุจริงๆเป็นร้อยกว่านะครับผม สังเกตดูนะ ถ้าไม่ถึงร้อยกว่าก็แปดสิบขึ้นไปนะฮะ จะถึงสิ้นสุดที่เท่าไหร่ เก้าสิบกว่า ร้อยกว่านิดๆ อะไรก็ว่ากันไป แต่ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เสพสุขแบบอ้างอิงธรรมชาติ เนี่ย น้ำส้ม น้ำส้มแบบเนี้ย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เป็นสิ่งทำลาย ทำลายระบบภายในของเรา เบาหวานเอ่ย ตับไตไส้พุงทำงานหนักเอ่ย ต้องมาขับพวกนี้ออกมา มันก็นั่นแหละครับ เพราะว่าพวกคุณไม่ได้อ้างอิงธรรมชาติ เนี่ย น้ำดื่มมีประโยชน์ น้ำเปล่า คุณก็ไปกินน้ำหวาน น้ำเย็นๆซ่าๆ อะไรก็ว่ากันไป บางคนก็ไปกินน้ำนู่นนั่น เชื่อเขาเกี่ยวกับเรื่องของการ เอ่อ วิจัย แล้วก็มีการโฆษณา โดยที่เราไม่มีความรู้เทียบเท่าเขา เราก็คอยตาม สุดท้ายคุณก็ต้องดิ้นรน ทำงานหนักๆ หาเงิน มาเสพสรรพสิ่งต่างๆ ที่คุณดูมาแล้วว่า เออ มันใช่ สำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนผมมองแล้วว่า ถ้าคุณไม่ใช้ชีวิตแบบอ้างอิงธรรมชาติ อนาคตพวกคุณแย่แน่ โดยปกติธรรมชาติใช่ไหมครับ เราทำงานกลางวัน พักผ่อนกลางคืน ปัจจุบันน่ะมีผู้คนทำงานกลางคืน แล้วพักผ่อนกลางวันเท่าไหร่ เนี่ยมันก็ผิดธรรมชาติแล้ว แค่ว่า เออ คุณใช้ให้มันถูกต้องถูกหลัก เจ็บไข้ได้ป่วย ก็รักษาไปตามอาการ พอถึงเวลาแล้วดูแล้วไม่ไหว ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่มีใครหรอกที่จะอยู่ อยู่แบบ ไม่มีวันดับสูญนะมันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ไม่ดับสูญผมว่าโลกใบนี้ต่างหาก ต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ย มีอายุกี่ปี คุณปลูกมันหนึ่งต้นเนี่ย สมมติว่าคุณปลูก สมมติว่าคุณมีลูกนะ ลูกคุณจะคลอดพวกเนี้ย คลอดปุ๊บคุณปลูกปั๊บเลย คุณว่าลูกคุณกับต้นไม้อะ ถ้าให้มันแบบว่าเป็นไปตามธรรมชาติจริงๆอะ อันไหนจะอยู่ได้ยาวนานกว่ากัน ต่างกันกี่เท่าตัว ไปนึกดูนะครับว่า ไอ้ไวรัสเนี่ย มันเริ่มต้นจากเมืองจีนเนาะครั้งนี้ มีหลายตัวแล้วที่ผ่านมา สาม สี่ ห้า ครั้งแล้ว มีครั้งนี้น่าจะหนักสุด อนาคตอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าพวกคุณ ดื้ออยู่ไม่สุข อืม เกิดมาอยู่บนโลกใบนี้แล้วดื้อนู่นนี่นั่น สัปดนนั่นน่ะ สัปดน แล้วก็ ทีนี้ ถามว่ามันไปทั่วโลกได้เร็วได้ยังไง ไปได้เร็วเพราะว่าพวกคุณเดินทางกันเร็ว พวกคุณเร่งรีบ ตอนเช้าอยู่เมืองจีนใช่ไหมครับ บ่ายๆมาโผล่เมืองไทยละ สามสี่ทุ่มมาเดินเล่นอยู่แถวเยาวราชแล้ว อ่า ถ้าคนจีนมาเที่ยวถูกไหม เอ่อ หรือไม่ก็ไปล่องเรือสำราญอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เนี่ยการเดินทางที่เร็ว โรคระบาดมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว แต่ว่ามันไม่ระบาดหรือกัดกินได้เร็ว หรือว่าทำลายได้เร็วเหมือนกับปัจจุบัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันทางเดินทางด้วยเท้า วัวควาย ม้า เร็วสุดก็ม้า ใช่ไหม ก็จะเป็นแบบนั้น ใครที่รอดก็จะย้ายถิ่นฐานที่อยู่ไปไกลจากที่เดิมนิดนึง เพราะตรงนี้มี มีโรคระบาดอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ไปคิดไตร่ตรองให้ดีว่า สมควรจะเร่งรีบ หรือว่าสมควรจะไปแบบว่า เอ้ย เรื่อยๆ แต่แฝงการพัฒนาอย่างถูกต้อง การพัฒนาอย่างถูกหลัก ก็คือการสร้างบุคลากรทางการแพทย์ หรือไม่ก็ผลิตตัวยาดีๆ มาจากอะไร เช่น ลูกใต้ใบไหม หญ้าชนิดนั้น หญ้าชนิดนี้ เอ บี ซี อะไรพวกนี้ก็มาศึกษาร่วมกัน เพื่อ ประโยชน์สุขที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่ เพื่อ ผลประโยชน์กิจการเรื่องของเม็ดเงิน คนสมัยนี้ คิด คิดสั้น ผมมองว่าคิดสั้นแล้วก็คิดไม่เป็น เพราะว่าเขามองว่าความร่ำรวยเนี่ย คือเงินเยอะๆเนี่ยจะซื้อเป็นความสุขที่สุดในชีวิต แต่สุดท้ายแล้วก็คือ ทุกคนต้องการปลายปลายทางของชีวิตนะ สุดท้ายคือ เราได้ มีที่นั่งพักดีๆสำหรับเรา ที่นั่งพักดีๆไม่จำเป็นต้องเป็นโรงแรมหรูหรา มีคนมารับใช้นะ อาจจะเป็นระเบียงไม้ที่ยื่นไปในสระน้ำตื้นๆ แล้วมีดอกบัวแดง บาน มีแมงปอเข็มมาเกาะที่ดอกบัวอะไรพวกเนี้ย มันก็เป็นอายุวัฒนะอีกแบบหนึ่ง ผมมองนะครับ มันก็ต่างกัน ก็ถามว่าเงินมันก็จำเป็นไหมปัจจุบันมันก็ก็จำเป็น เพราะว่าพวกคุณ ก้าวข้ามเส้น เหล่านั้นมาเยอะ ถามว่าทำไมผมคิดอย่างนี้ เพราะว่าผมเกิดในยุคของรอยต่อ ระหว่างคนรุ่นแรกที่ ไปบุกเบิกหมู่บ้านอะไรเงี้ย การทำไร่นาอะไรต่างๆนะเป็นการเอาแรงไปช่วยกัน แล้วก็มีการจดบันทึกเอาไว้ พอถึงวันของนาย A นาย นาย B ก็ ไปดูซิว่าเออเฮ้ยนาย A มาช่วยฉันกี่วัน เขาก็ไปตอบแทนกันแบบนั้น การตอบแทนนั้นก็ตอบแทนด้วยแรงกาย จนกระทั่งครบหนึ่งวันตามที่เขาได้ทำสืบทอดกันมา แต่ในการ ไปใช้แรงกัน ในแต่ละครั้ง คือการไปใช้หนี้อ่ะติดหนี้โดยเอาแรงเป็นหนี้ แต่ปัจจุบันหนี้สินคือคุณไปเอาเงินในอนาคต ไปเอาเงินของคนอื่นมา ซื้อความสุขให้กับตัวเอง ซึ่งความสุขนั้นน่ะ มันไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป คุณยืมเงินมาพาครอบครัวไปกินชาบูอย่างเงี้ย กินเสร็จมันก็กลายเป็นของเสียถ่ายเข้าห้องน้ำ ซึ่งคุณไม่ได้สอนลูกให้รู้จักการลำบากเพื่อหาเงิน เพื่อให้เขาอยู่ได้ในวันหนึ่งหากว่าความสุขสบายมันไม่มีจริง ไม่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย นั่นนะฮะ คือ คือการสอนสอนที่ผิด คุณก็เห็นนะช่วงต้นๆที่มัน เกิดเหตุการณ์ของโคโรนา ลูกคนรวยโดดคอนโดตายอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะ นะครับ อันนี้เราจะไม่ไม่ไม่พูดถึงเกี่ยวกับนักการเมืองหรือบริหารบ้านเมืองนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่อยากพูด เพราะมันมีการแบ่งพรรคแบ่งพวก ถ้าผมพูดอย่างนี้บางคนก็บอกโอ้มึงรักฝั่งนี้ไม่รักฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็เลยถ้ามาพูดให้เด็ดขาดก็คือว่า ผมไม่ศรัทธานักการเมืองจนฝังหัวเหมือนกับหลายๆคน ระหว่างเดินเคียงคู่กับนักการเมืองแบบโอ้โห smart เท่ ผมไม่เอา ผมเลือกที่จะ เดินคู่กับ พุดเดิ้ล toy สีดำ สักตัวหนึ่งขี้เหร่ขี้เหร่ ถือเชือกจูง แบบนั้นมันดู smart แล้วก็ happy ขาดการหวาดระแวง ระวังหน้าระวังหลัง เขาจะยิงโป้งมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เดินกับหมาเบิร์ดเบิร์ดนะครับ ก็ประมาณนั้นในความคิดของผม ก็คือกลางๆ ไม่เข้าข้างใคร ไม่ ฝังหัวฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบชัดเจน ในความไม่ชัดเจนแต่ก็มีเหตุผลนะ คนที่เราไม่ชอบ ถ้าบางเรื่องบางอย่างเขาทำดี เราชมเชย แต่ถ้าเกิดเขาไม่ดี เราก็ต้องตำหนิได้ เราต้องมีความเป็นกลาง ความเป็นกลางก็ต้อง ไม่สุดโต่ง ข้างใดข้างหนึ่งนะฮะ ก็หลายๆอย่างที่พูดมาตั้งใจจะพูดเรื่องโควิด ว่าตัวเองไปติดมา ก็ไปอยู่โรงพยาบาลมาประมาณ สิบสอง วัน สิบเอ็ด สิบสอง วัน แล้วกลับมาอยู่บ้าน รวมๆแล้วก็อยู่ในงบเดือนหนึ่ง นะครับ ที่ผมไปอยู่ผมก็เป็นไข้ กินยาแก้ไข้ไปสองเม็ด ไข้ก็หาย พอไข้หายปั๊บคุณหมอเขาก็ จัดยาเป็นสมุนไพรบ้านเรานะครับ เป็น ฟ้าทะลายโจร หนึ่งเม็ดหรือหนึ่งแคปซูลนะครับ หลังอาหาร วันละ สามมื้อเลย เป็นเวลาห้าวัน หลังจากนั้นก็อยู่พักผ่อนไป เขาก็จ่ายยาที่แบบมีฤทธิ์ง่วงให้เราได้พักผ่อนอะไรเงี้ย จ่ายมาสองครั้งสองเม็ดผมก็กินแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็คือ นี่ จมูก my nose cannot อืม ก็คือไม่สามารถรับรู้กลิ่นนะฮะ no smell นะฮะ แล้วก็ปาก ปากก็คือไม่รู้รส อืม ก็คือเวลาที่เรา everything everything uh, the hospital give me the food and eat everything so bad แต่เราก็ต้องกินนะครับ ไม่รับรู้รสชาติ แต่เราก็ต้องกินเพื่ออะไร เพื่อให้มันมีเรี่ยวมีแรงนะครับ ตกตอนเย็นมาประมาณสี่โมง เขาก็เอาข้าวมาเสิร์ฟ เราก็ ออกกำลังกาย วันละประมาณหนึ่งชั่วโมง ไม่ต้องหนักมาก กลางๆ ให้มีการขยายปอด ให้มีเหงื่อซึมๆออกมา ให้กล้ามเนื้อได้ยืดหยุ่นข้อศอกอะไรพวกเนี้ย หลายอย่าง ก็ทำอยู่ ทุกวัน จนกระทั่งได้ออกมา แล้วก็มาอยู่บ้าน ก็ใช้ชีวิตปกติ ข้อดีของการติดโควิดก็คือว่า เรามีภูมิคุ้มกันพิเศษโดยตรงจากเขา ซึ่ง หลังจากที่เรารักษาตัวหายเสร็จแล้วเนี่ย ก็ในเกณฑ์ประมาณ เก้าสิบ วัน หรือไม่ก็อาจจะยาวนานไปถึง หก เดือนนะครับ จากข้อมูลที่ผม รับรู้มา เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เสพแต่ข่าวหนักๆอ่ะมันก็แย่นะ สุขภาพจิต ข่าวหนักๆที่เขาให้มามันก็มีประโยชน์นะครับ เขาให้เรารู้จักกลัว กลัวตาย อืม เพราะเขารู้จุดอ่อนเรา ยุทธศาสตร์ก็คือทุกคนกลัวตาย พอเรากลัวตายเราก็จะรู้หลักป้องกัน แต่สุดท้ายบางคนเนี่ยกลัวตายเกินเหตุ จนกระทั่งรังเกียจสังคมโดยทั่วไป ไม่ว่าจะผู้ที่เป็นผู้ที่ติดเชื้อมาแล้ว หรือว่าขับรถแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ว่าบอเขาแตกกันไป นั่นคือกลุ่มผู้ที่เสพข่าวมากจนเกินเหตุ แล้วทำให้เกิดวิตกจริต แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยแสดงออกมาในทุกๆอย่าง แววตาคำพูดกริยาท่าทาง ซึ่งเป็นสิ่งน่าเกลียด ซึ่งซุกซ่อนอยู่ภายในสันดานของมนุษย์นะครับ นั่นแหละ ก็มี สิ่งที่จะบอกว่า สติ ที่ต้องมีทุกเรื่องทุกอย่างขาดสติไม่ได้ ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมภาวนาว่าคนในครอบครัวผมจะติดก็ไม่ติดจริงๆ เมียผมท้องอยู่ก็ไม่ติด พ่อตาแม่ยายแล้วก็น้องอีกคนนึงก็ไม่ติด แต่ก็ต้องกักตัวเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่า super high risk หรืออะไรนี่แหละที่ที่คุณหมอเขาพูดนะ ภาษาอังกฤษผมก็ ไม่เรียนมสามไม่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 ชัดเจนหรอก อาจจะพูดผิดด้วยซ้ำที่ ที่จำคุณหมอเขามาพูดนะฮะ ก็ขอ ว่าทุกคนเนี่ยมีสติ คนไทยทุกคนนะครับ ขอให้มีสติ แล้ว มันก็ จะทำให้เราเนี่ย สามารถควบคุมอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับ เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แต่ถ้าเกิดว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดก็คือว่าการเดินทางเนี่ย คือตัวสำคัญเลย ที่มันจะนำพาให้เชื้อโรคเนี่ยเดินทางไปได้ไกลแสนไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดหยุดการเดินทางได้ มันก็ดี แต่มันเป็นไปได้ยากตรงที่ว่าหลายคนก็จน หลายคนก็รวย หลายคนก็เศรษฐกิจพัง อะไรอย่างเงี้ย ก็ ค่อยๆคิด นายกอาจจะไม่ดีในเรื่องอื่นๆ ไม่ใช่ว่าพอคุณมีเหตุการณ์ อะไรไม่ดีขึ้นมา คุณก็ไปเท เท เทใส่นายกซะทั้งหมดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูก ถามว่าผมชอบลุงตู่ไหม ก็ไม่ได้รังเกียจ ถามว่าเกลียดไหม ก็ไม่ได้ชอบ เออ เพราะว่าลุงตู่เป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่กูด้วย เออ แต่ถามว่ากูเกลียดไหม กูจะไปเกลียดเขาทำไม กูไม่เคยรู้จักเขา ชอบไหม กูก็ไม่รู้กูจะชอบเขา ดีหรือไม่ดี เพราะกูก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว แต่มาสังเกตดูหลายคนที่ด่าหรือไม่ชอบ ไม่ชอบพรรคนั้น ไม่ชอบพรรคนี้ ไม่ชอบตาตู่ ไม่ชอบตาทักษิณ ไม่ชอบตาสุเทพ ล้วนแล้วเป็นการเข้าข้างกันอย่างสุดโต่ง แล้วก็ มาทำให้พวกคุณทะเลาะกัน สติกับสมองใช้คู่กันนะครับ อารมณ์มาเก็บไว้ใช้ทีหลัง ในฐานะที่ผมนี่ก็ เป็นคนหนึ่ง ที่อยู่ในวัยประมาณ สี่สิบเอ็ด นิดๆนะครับ แต่ก็ นั่นแหละ พูดเอาไว้ เผื่อว่าวันหนึ่งมันจะเกิดประโยชน์ ถึงแม้ว่าวันเนี้ย มันจะไม่เกิดประโยชน์สักอย่างเลยก็ช่างมัน แต่วันหน้า สิ่งที่พูดไปเนี่ยมันอาจจะเกิดประโยชน์ก็ได้ นะครับ ก็ขอให้ทุกคน ผ่านพ้นไปกับภาวะของโควิดนะครับ ใครที่เขาติดโควิดมาแล้วอย่าไปรังเกียจเขา เข้าไปใกล้ๆเขาได้เลย เพราะว่าระบบธรรมชาติเนี่ยมันรับรู้และถ่ายทอด มันดูดซึมเอาสิ่งดีๆ และแบ่งปันให้กันนะครับ อันนี้เรื่องจริง ผมไม่ได้โกหก ไม่ได้จบเยอะ คุณลองไปศึกษาดูสิ แล้วคุณจะรู้ว่า เออ เฮ้ย จริงอย่างเขาว่า หรือเปล่าวะ อัลลอฮ์ ประมาณนั้น เป็นคนพุทธนะครับ แต่บางครั้งก็มีอัลลอฮ์ เพราะว่าเรามีเพื่อนอิสลาม คุกคีกัน สนิทกัน เห็นไหมฮะ ศาสนาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ มัน มันไม่ใช่เรื่องจำเป็น มันอยู่ที่ตัวคุณมากกว่านะครับ ที่จะทำให้โลกใบนี้มันน่าอยู่ยังไง มันขึ้นอยู่กับเรา คุณเห็นแก่ตัวโลกใบนี้ก็ไม่น่าอยู่ ถ้าคุณเห็นแก่ส่วนรวมเพื่อนบ้านทุกๆคน ทุกที่บนท้องถนน ในซอกในซอยที่แคบที่กว้างคนรวยคนจน ถ้าพวกคุณสามารถทำให้สิ่งเหล่านี้ ออกไปจากภาวะจิตใจของคุณได้ ความสวยงามมันก็เหมือนกับ เนี่ยฮะ คาดผมสำหรับ เด็กผู้หญิงน่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มาลัยดอกไม้ป่า เวลาที่ ในยุคสมัยนั้นที่ผมเป็นนักเรียน ผมเด็กบ้านนอกนะ เขาก็พาเด็กๆนักเรียนเนี่ยไป เข้าค่ายลูกเสือ เขาจะมีมาลัยดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่าที่มาใช้กันส่วนใหญ่ตอนสมัยพักแรมนะ เพราะว่าการไปเข้าค่ายลูกเสือ ยุวเนตรนารีเนี่ย มันจะเป็นช่วงฤดูหนาว ของผมไปเข้านู่นเขาแม่วงนู่นนะ แถว แก่งเกาะใหญ่แถวนั้นฮะ ตะแบกงามอะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ดอกจานสีส้มสีแดงนะฮะ ที่จะมาทำเป็นพวงมาลัยดอกไม้ป่า จะเป็น ของป่าป่านั่นน่ะ สวยมาก นั่นก็คือการเข้าค่ายลูกเสือ เพราะว่ากลางคืนก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการรอบรอบกองไฟอะไรพวกเนี้ย อยากให้ผู้คนน่ะเก็บ คนส่วนใหญ่เวลาทะเลาะกันนะ สิ่งหนึ่งเลยนะ สังเกตดูนะครับ มันจะชอบไปแตะไปต้องเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมาแล้วไม่แฮปปี้ เรื่องราวดีๆที่ผ่านมาแล้วด้วยกันนะ ทำไมคุณไม่ไปคุยเขี่ย แล้วมันจะได้มีความสุข หันหน้าเข้าหากัน แล้วมันก็จะพากันเดินไปเรื่อยๆ อย่างมีสติ แก้ไขปัญหาทุกอย่างร่วมกันนะ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ หลายฝากแล้วเนี่ยกูเนี่ย ชิบหาย เออ เอา ยังไงก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อน เดี๋ยวใครๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปออกไปแล้วเงี้ย ใครเห็นใครดูเงี้ยแม่งเดี๋ยวอายไทยบ้านเขา ฝากด้วยนะ กระชาย ถ้ากินจะกินนะนะ กินคู่กับขนมจีน เพราะว่าขนมจีนเนี่ย ส่วนผสมก็คือกระชายเป็นส่วนหลักนะครับ อืม ก็จะมีผักอีตูหรือว่าใบกอมก้อนะฮะ กินเข้าไปก็จะหอมขึ้นจมูกนะครับผม ยังไงก็ ฝากด้วย ของดีในประเทศไทยเยอะแยะ แต่พวกเรามองข้าม คนที่มีโอกาสก็อย่าปิดหูปิดตา อย่าหลอกลวงนะครับ สติแล้วก็ความจริงใจมีให้ต่อกันนะครับผม ยังไงซะวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งไปเรื่อยๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงฝากด้วย เดี๋ยวฟังเพลงต่อ <laughs> อะไรนะ อรวีสัจจานนท์ กับอะไรอะ แนท แนทสามหนึ่งสองนะครับ จากประเทศอังกฤษก็มีการเอามาโมใหม่ อัปเกรด แล้วก็เป็นซีดีของมาร้าน แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็นของฟิลิปนะฮะ ยังไม่ทำอะไร ลำโพง อี วี นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ คนบ้านเราทุกคน สี่ภาค ทำอะไรก็อย่าไปฝังหัวเรื่องการเมือง เอาเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดปัญหาเนี่ย มาร่วมคิดร่วมสร้าง ร่วมกันแก้ไขไปข้างหน้าอย่างมีสตินะครับผม ถ้ามีโอกาส ผมก็อยากจะไป ไปอะไรนะ มีส่วนร่วมดีๆกับคำว่าสังคม สังคมที่ดีนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวไว้ โอกาสหน้าถ้ามีเวลาหรือว่า มีการเพลิดเพลินเกี่ยวกับเรื่องการคิด ก็ค่อยเอามาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังใหม่นะฮะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อน ขอบคุณนะครับผม เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร คนเราเราพูดไม่ค่อยเก่งนะ พูดไปเรื่อย มันก็จะวกวนอยู่คำเดิมไหมอะไรไหม อย่าว่ากันนะครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ เอาตรงไหนแล้วกดปิดเอาตรงนี้